สวัสดีครับน้องๆและผู้สนใจทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง All About Math by Kornny นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเรื่องจำนวนเฉพาะในวิชา Number Theory หรือทฤษฎีจำนวนนะครับผม ก็จำนวนเฉพาะก็จะมีบทนิยามดังนี้ n เป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อ n มีตัวหารที่เป็นบวกคือ 1 และ n เท่านั้น แล้วก็มีทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับจำนวนเฉพาะดังนี้นะครับผมจำนวนเต็ม p มากกว่าเท่ากับ 2 เป็นจำนวนเฉพาะก็ต่อเมื่อสำหรับจำนวนเต็ม a และ b ถ้า p หาร a คูณ b ลงตัวแล้ว p หาร a ลงตัวหรือ p หาร b ลงตัว ก็พิสูจน์ดังนี้นะครับผมก็เป็นก็ต่อเมื่อเราก็เลยพิสูจน์ขาไปก่อน ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะ และ p หาร a คูณ b ลงตัว เราจะเห็นว่า GCD ของ a กับ p จะหารด้วย p ลงตัวนะครับผม ซึ่งแบบนี้เราก็เลยจะได้ว่า GCD a กับ p เท่ากับ 1 หรือ GCD a กับ p เท่ากับ p ถ้า GCD APE เท่ากับ 1 ก็จะได้ว่า จากทฤษฎีบทการหารลงตัว ก็จะได้ว่า p จะหาร b ลงตัว แล้วเราก็จะเห็นว่าถ้า GCD ของ a กับ p เท่ากับ p ก็จะได้ว่า p หาร a เพราะฉะนั้น p หาร a หรือ p หาร b และขากลับนะครับผมถ้า p ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ จะได้ว่ามี a ที่ไม่ใช่ 1 กับ p ที่ a หาร p ลงตัว แล้วเราให้ b เท่ากับ p ส่วน a เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้น p จะหาร a ไม่ลงตัว และ p หาร b ไม่ลงตัว ตามต้องการนะครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับการพิสูจน์ข้อแรก และข้อต่อไป และการพิสูจน์ทฤษฎีบทต่อไปก็คือ ทฤษฎีบทว่ามีจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนอนันต์นะครับผม ก็พิสูจน์นะครับ แล้วก็สมมติเพื่อเกิดขัดแย้ง ว่า มีจำนวนเฉพาะ เป็นจำนวนจำกัด คือ p1 จะน้อยกว่า p2 น้อยกว่า p3 น้อยกว่าจุดไปเรื่อยๆถึง pn เราให้ n เข้ากับ p1 p2 คูณถึง pn และบวกด้วย n บวกด้วย 1 ก็จะได้ว่า n มากกว่า 1 และ ดังนั้น มีจำนวนเฉพาะ P ที่ P หาร n ลงตัว เพราะฉะนั้นจะมี I ที่ P กับ PI เพราะว่าจำนวนเฉพาะเราสมมุติว่าเป็นมีจำนวนจำกัดคือ P1 ถึง Pn เพราะฉะนั้นจะได้ว่า PI หาร P1 P2 ถึง Pn บวก 1 ก็คือจะได้ว่า PI หาร 1 ของตัวเกิดข้อขัดแย้ง ดังนั้น มีจำนวนเฉพาะเป็นจำนวนอนันต์ ตามต้องการนะครับผม ก็ต่อไปจะเป็นทฤษฎีบทที่สำคัญมากๆในเรื่องจำนวนเฉพาะนะครับผม คือทฤษฎีบทหลักมูลของเลขคณิต เป็นทฤษฎีบทเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบของจำนวนเต็ม บวกที่มากกว่า1นะครับผม ให้ n เป็นจำนวนเต็มบวกและ n มากกว่า 1 จะได้ว่า n สามารถเขียนอยู่ในรูปนี้ได้เพียงแบบเดียวเท่านั้น ก็คือ p1 ถึง pk เป็นจำนวนเฉพาะ ที่แตกต่างกัน และ alpha i เป็นจำนวนเต็มบวกทุก i ที่เข้ากับ1ถึง k และสามารถเขียน n ได้รูปแบบเดียวเท่านั้นในรูปแบบนี้ แล้วก็จะมาลองทำโจทย์ข้อต่อไปกันดูนะครับผม ตัวอย่างที่ 5 ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะและ 0 น้อยกว่า k น้อยกว่า p จงพิสูจน์ว่า p หารด้วย สัมประสิทธิทวินามของ p กับ k นะครับผม ก็พิสูจน์ เราจะเห็นว่า p เลือก k เท่ากับ p factorial ส่วน k factorial คูณ p ลบ k factorial ซึ่งเท่ากับ p คูณ p ลบ1คูณถึง p ลบ k บวก1ส่วน k factorial ได้ว่า k factorial หารด้วย p 1 p p ลบ1คูณถึง p ลบ k บวก1ลงตัว เราจะเห็นว่า k น้อยกว่า p ได้ว่า GCD ของ k factorial กับ p เท่ากับ 1ดังนั้น k factorial ก็เลยหาร p ลบ1 p ลบ2ไปเรื่อยๆถึง p ลบ k บวก1ลงตัว เราจะเห็นว่า p เลือก k เท่ากับ p คูณกับ p ลบ1 p ลบ2คูณถึง p ลบ k บวก1ส่วน k factorial ซึ่งจะเห็นว่าก้อนนี้เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้น p หาร p เลือก k ลงตัว ถ้าต้องการ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม และข้อต่อไปก็จะเป็นการประยุกต์ใช้โจทย์ข้อที่ 5 มาซบโจทย์ข้อที่ 6 นะครับผม ก็ให้ p เป็นจำนวนเฉพาะและ a กับ b เป็นจำนวนเต็ม จงพิสูจน์ว่า p หาร a บวก b ยกกำลัง p ลบ a ยกกำลัง p ลบ b ยกกำลัง p นะครับผม การพิสูจน์ก็ พิจารณา p a บวก b ยกกำลัง p เท่ากับ a ยกกำลัง p บวก p ลบ1 a ยกกำลัง p ลบ1 b บวก p ลบ2 a p ลบ2 a กำลัง p ลบ2 b ยกกำลัง2บวกไปเรื่อยๆถึง p ลบ p ลบ1 a b กำลัง p ลบ1บวก b ยกกำลัง p จากทฤษฎีบททวินามนะครับผม เราก็จะย้ายข้างก็จะได้ว่า a บวก b ยกกำลัง p ก็จะเท่ากับก้อนกลาง เราจะเห็นว่าจาก p หาร p เลือก k ทุก k เท่ากับ1ถึง p ลบ1เราเลยจะได้ว่า p หาร a บวก b ยกกำลัง p ลบ a กำลัง p ลบ b กำลัง p ทำต้องการ นะครับผม ซึ่งที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า นี่หารด้วย p ลงตัว นี่หารด้วย p ลงตัว และนี่หารด้วย p ลงตัว เพราะฉะนั้นบวกกันคูณคูณแล้วบวกกันต้องหารด้วย p ลงตัวด้วยนะครับผม ส่วนข้อสุดท้ายจะเป็นการประยุกต์ใช้ ทฤษฎีบทหลักมูลเลขคณิตนะครับผม ให้ A B C เป็นจำนวนเต็มบวก จงพิสูจน์ว่า ตัวคูณร่วมน้อยหรือ LCM ของ A B C เท่ากับก้อนนี้นะครับผม ก็ ใครอยากทำโจทย์ข้อนี้ก่อนก็สามารถ pause วิดีโอได้เลยนะครับผม แล้วก็การพิสูจน์ ก็คือ แล้วก็อ้างทฤษฎีบท หลักมูลเลขคณิต เราจะได้ว่า มี k P 1 P 2 P K อันนี้เป็นจำนวนเฉพาะ และ alpha i กับ beta i กับ gamma i เป็น n union 0 ทุก i เท่ากับ1ถึง k ที่ a เท่ากับ p 1กำลัง alpha 1 p 2กำลัง alpha 2ถึง pk กำลัง alpha k b เท่ากับ p 1กำลัง beta 1 p 2กำลัง beta 2 pk กำลัง beta k c เท่ากับ p 1ยกกำลังแกมมา1 p 2ยกกำลังแกมมา2ถึง pk กำลังแกมมา k เราจะได้ว่า LCM ของ ABC จะเท่ากับ P1 ยกกำลัง maximum ของ alpha i กับ beta i กับ gamma i คูณกันตั้งแต่ i เท่ากับ1ถึง k แล้วก็อีกก้อนหนึ่งคือ ABC GCD ของ ABC ส่วน GCD AB คูณกับอีก2ก้อนที่เหลือ ก็จะเท่ากับ แล้วก็ดูกำลัง pi ก็จะได้ pi ยกกำลัง alpha i บวก beta i บวก gamma i ซึ่งนี้มาจาก ABC แล้วก็บวกกับ GCD ABC ก็จะได้เลขชี้กำลังเป็น minimum ของ alpha i กับ beta i กับ gamma i และลบกับ minimum ของ alpha i กับ beta i ลบกับ minimum beta i กับ gamma i ลบ minimum ของ gamma i กับ alpha i เราก็จะเห็นว่าถ้าเราอยากให้2ตัวนี้เท่ากันเราควรจะให้เลขชี้กำลังเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะพิจารณาพิสูจน์สิ่งต่อไปนี้ เคลมเราจะพิสูจน์ว่า maximum ของ x y z เท่ากับ x บวก y บวก z บวก minimum ของ x y z ลบ minimum x y ลบ minimum y z ลบ minimum z x เราจะเห็นว่า พจน์ต่อไปนี้เป็น มีความสมมาตรในตัวแปร x y z ก็คือสลับตัวแปรยังไงใน x y z ก็จะได้เหมือนเดิม เราก็จะสามารถโดยพิสูจน์โดยไม่เสียในทั่วไป แล้วก็ให้ x กับ y x มากกว่า y มากกว่า z มากกว่าเท่ากับ y มากกว่า z เราจะได้ว่า ก้อนนี้ เราจะสามารถคำนวณได้ จะเท่ากับ x บวก y บวก z บวก x บวก z ลบ y ลบ y ลบ y ลบ z ลบ z เท่ากับ x เท่ากับ maximum ของ x y z ดังนั้น ในเมื่อเลขชิดกำลังเท่ากันแล้ว เราก็จะได้คำตอบว่า LCM ABC ก็จะเท่ากับ อันนี้ตามต้องการ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับข้อนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ EP 14 ก็จบไปแล้วนะครับ คราวหน้าผมจะมาต่อเรื่อง พหุนามนะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ และผู้รับชมไม่มากก็น้อย น้องๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์ช่องนี้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ